สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะคะ แล้วก็คิดว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่เหมาะกับการออกไปข้างนอกทิพย์ก็เลยทำเมนูง่ายๆ ยามเช้าคือข้าวต้มค่ะ ตอนนี้คือข้าวเพิ่งใส่หม้อได้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้ข้าวเข้าที่ข้าวต้มของทิพย์ก็คือง่ายๆ ง่ายๆทิพย์ต้มใส่เกลือ <laughs> ต้มใส่เกลือเฉยๆนะคะ ทุกคนอยากซดน้ำร้อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้มใส่เกลือแล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะ นี่คือวัตถุดิบอีกอย่างของทิพย์นะคะ วันนั้นได้ไปเดินตลาดแล้วก็ไปเจอเจ้ากุ้งมา ตัวใหญ่พอสมควรค่ะ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ซื้อนะคะ ทุกคนโครงการคนละครึ่งเนาะเหมาะมากเพราะปกติอ่ะมันจะอยู่ที่ถุงละ 200 บาท เขาทำเป็นถุงเป็นเซ็ตแต่ว่าเราก็ใช้โครงการคนละครึ่งซื้อไปก็ช่วยประหยัดอีกปึ๊บอันนี้ แล้วก็เราก็จะมีอันนี้ค่ะ แค่นี้นะคะทุกคนวัตถุดิบของทิพย์ใส่เกลือไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็รอให้ข้าวได้ที่ เดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่นตามขั้นตอนตามขั้นตอนตามความถนัดที่ทิพย์เคยทำเป็นประจำเนาะซึ่งมันง่ายๆ แล้วก็เข้าใจว่ามันอร่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เอาละทุกคน <coughs> ระหว่างที่เรารอหม้อเดือดนะคะ ทิพย์ก็นั่งรอ รอเฉยๆไม่ได้หรอกทุกคนมันหิวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วแต่ว่าทิพย์ยังทำกับข้าวไม่เสร็จ มัวแต่ไปงานบ้านอย่างอื่น ตากผ้าเพิ่งเสร็จซักผ้าตากผ้ากวาดบ้านถูบ้านนะดูเหมือนครบเครื่องเรื่องแม่เรือนนะคะ แต่หิวกว่าจะข้าวจะสุกอะขอกินขนมก่อนนะคะ พอข้าวสุกก็กินข้าวไม่ได้ตามเคย นี่ค่ะทุกคน original อร่อยขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมอะน้องหิว เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนึงนะคะ มาดูกันอีกรอบนึงหลังจากที่กินขนมรองท้องไปแล้ว2ชิ้นนะคะทุกคน ใกล้ได้ที่หรือยังนะ ใกล้ได้แล้วนะเนี่ยทุกคน เนาะหอมแล้วค่ะ ในหม้อมีแค่รากผักชีกับเกลือนะ อันเนี้ยต้มแบบสไตล์ทิพย์เลยค่ะทุกคน สไตล์ง่ายๆไม่ต้องเครื่องเยอะ เดี๋ยวมันก็จะอร่อยเอง พอใส่กุ้งใส่ผักชีไปเนาะ เนี่ยได้ที่แล้วอีกนิดนึง ขออีกสักประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ขอเวลา 3 นาที <laughs> ของแท้เลยค่ะทุกคน เนาะประมาณนี้ปึ๊บอ่ะมารอซดข้าวต้มร้อนๆด้วยกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทิพย์คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วเนาะ นี่ ประมาณนี้ ว่าได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งเข้าไปค่ะ เลยนะคะทุกคน วันหยุดไม่ต้องอะไรมากนะคะ ใส่กุ้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าทานเนาะ ดูกุ้งตัวโตอยู่นะคะ ใครยังไม่ตื่นหรือว่าใครแบบกำลังหิวนึกอยากทานข้าวต้ม ข้าวต้มสูตรชะแล่ม <laughs> ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ประมาณนี้นะคะทุกคน ง่ายๆ นี่ เดี๋ยวทานข้าวต้มด้วยกันค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะตักใส่ชามเนาะ โอเค เดี๋ยวทานข้าวต้มด้วยกันค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะตักใส่ชามนะจ๊ะ ตักใส่ชามนะคะทุกคน เศษกุ้งไปเลยค่ะ ขอซดน้ำร้อนๆ หน่อย ท็อปปิ้งด้วยผักชีนะคะ ค่ะทุกคน ร้อนๆ เลย ร้อนๆ เลยค่ะ นี่ ได้ช้อนมาแล้วค่ะทุกคน น่าทานมากๆ เดี๋ยวทานข้าวต้มกับชะแล่มด้วยกันนะคะ ว้าว มื้อเช้าของชะแล่มประมาณนี้จ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน